ท่านก็มีทางเลือกอยู่สองทางด้วยกันนะครับ ผมอธิบายก่อน ทางแรก วิธีนี้ถูกถ่ายทอดกันมา สองร้อย กว่าปีแล้ว เป็นวิธีที่เรียบง่าย เป็นวิธีการย้ายน้ำหนักไปทางด้านข้าง ไปทางด้านข้างนะครับ วิธีที่สอง เป็นวิธีที่นิยมกันในสมัยใหม่ โดยเฉพาะนักกอล์ฟที่เป็นวัยที่ที่มีพละกำลัง เช่นวัยรุ่นหรือว่าวัยผู้ใหญ่ต้นๆ วิธีนี้เป็นการถ่ายน้ำหนักในด้านแนวดิ่ง เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังอีกที วิธีแรกในการเปรียบเทียบก็คือว่าอยากจะให้ท่านนักกอล์ฟรู้สึกว่าตัวเองจับลูกบอลอยู่ลูกหนึ่งแล้วแล้วนะครับ ท่านนักกอล์ฟลองขว้างลูกบอลลูกนี้แล้วให้สังเกตการเคลื่อนที่ของลำตัวให้ดีๆลำตัวจะออกไปแนวโน้มนะแนวโน้มไปในทางด้านข้างเห็นไหมครับการเคลื่อนตัวไปในทางด้านข้างอันนี้แหละคือรูปแบบที่ผมกำลังพูดถึงว่ามันมีการถ่ายทอดกันมาตั้งแต่ สองร้อย กว่าปีละตั้งแต่เริ่มต้นเล่นกอล์ฟกันมาจะเป็นแบบนี้นะทีนี้แบบแบบที่สองแบบที่สองคือการถ่ายน้ำหนักในเชิงดิ่งแนวดิ่งเป็น vertical ลงมานิดหนึ่งผมให้ท่านนักกอล์ฟถือลูกลูกกอล์ฟแล้วท่านนักกอล์ฟลองทำตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักบาสเกตบอลนักบาสเกตบอลคืออะไรครับคือการจำเห็นไหมครับการกระโดดในแนวดิ่งในแนวดิ่งนี่คือการออกแรงในเชิงแนวดิ่งปัจจุบันนะเอ๊ะทีนี้แล้วมันเอามาใช้กับกอล์ฟได้ยังไงดูนะครับเห็นไหมครับในเชิงแนวดิ่งเนี่ยมันมีพละกำลังซ่อนอยู่ลึกๆในปัจจุบันเนี่ยมีการนำมาใช้อยู่เยอะพอสมควรเอาล่ะลงรายละเอียดในรูปแบบของการถ่ายน้ำหนักในเชิงไปด้านข้างก่อนนะด้านข้างเนี่ยผมให้นักกอล์ฟจำไว้นะครับว่าหนึ่งเราจะต้องไปด้านข้างก่อนสองเราจะต้องหมุนตัวและสามเราจะต้องยืดตัวขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านนักกอล์ฟจะต้องจำก็คือว่าถ้าผมพูดเป็นภาษาอังกฤษนะ lateral move lateral move คือการ move ไปด้านข้าง lateral move คือการ move ไปด้านข้าง rotational คือการ move แบบหมุนตัวหมุนรอบตัวเองแล้วก็ extensional move คือการยืด extension extension เห็นไหมฮะยืดขึ้นมาเพราะฉะนั้นลำดับที่ท่านนักกอล์ฟจะต้องจำก็คือหนึ่ง lateral L สอง rotational R และสาม extensional ยืด Lateral rotational and extensional เห็นไหมครับ มันคล้ายๆเลยกับตอนแรกที่ผมบอกให้นักกอล์ฟว่าจินตนาการที่ว่าตัวเองเนี่ยถือถือลูกกอล์ฟอยู่แล้วก็กำลังจะขว้างเห็นไหมฮะ เห็นอาการถ่ายน้ำหนักตอน downswing ไหม Lateral rotational extensional นะ โอเค เคลียร์ตรงนี้ก่อน อันนี้คือแบบด้านข้างที่สอนกันมานานมากแล้ว คราวนี้แบบสมัยใหม่ dip ย่อนะครับ dip rotational extensional ต่างกันยังไง dipping dipping คือการกดตัวการย่อตัวลงมานะฮะ การย่อลงมา ถ้าถ้าจะย่อตรงๆ นี่คือการย่อตรงๆอ่ะ rotational extensional แบบเดิมกับแบบใหม่ต่างกันที่จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของแบบแนวราบคือการ lateral move จุดเริ่มต้นของแบบแนวดิ่งคือการ dipping dipping ท่านนะครับสามารถที่จะเลือกได้ฮะเลือกได้ว่าแบบไหน แต่ถ้าผมแนะนำได้นะ จากประสบการณ์การสอน ผมว่าถ้าเกิดว่าท่านนะครับเป็นเป็นอนุรักษ์นิยม เป็นใครที่แบบจะสตีจะตีง่ายๆหน่อย ผมเลือกเอาแบบแบบเดิมคือเขาเขาสอนกันมานานมากก็คือการแบบแบบในแนวราบนะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านนะครับเป็นเป็นนักกอล์ฟสมัยใหม่ใช้พลังนะฮะอยากได้ระยะไกลๆท่านนะครับเอาแบบแบบใหม่นะฮะแบบในแนวดิ่ง dipping rotational and extensional โอเคนะครับคำถามก็คือว่าตัวผมเลือกใช้แบบไหน ผมเลือกใช้ทั้งสองแบบ แต่ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ผมเลือกที่จะสอนแบบแรกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ผมเปิดโอกาสให้กับใครก็แล้วแต่ที่เขารู้สึกว่าเขาท้าทาย เขาอยากจะอยากจะทำแบบที่สองคือแบบใหม่เนี่ยไม่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุไม่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะตีนุ่มๆเนิบๆนะฮะเหมาะกับใครที่แบบพลังต้องการแบบบู๊นะโอเค เดี๋ยวเรามาลองตีกันครับแบบแรกก่อนนะครับเบาๆนะสังเกตนะว่าตัวเราตอนจบเนี่ยตัวเราจะเอียงๆไปข้างหน้าแบบสอง dip สังเกตไหมครับว่าตอนจบ อาการของการ ล้นไปข้างหน้าเนี่ยมันจะน้อยลงมันมันเหมือนจะอยู่ในกรอบมันเหมือนจะอยู่ในกรอบ มันเหมือนจะอยู่ในกรอบ ค่อนข้างไปทางนั้น ตัวผมโดยส่วนใหญ่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สอนนักเรียนในในแบบแรกนะฮะแบบแบบสไลด์ไปด้านข้าง แล้วก็โดยส่วนตัวก็คือเวลาเวลาที่ซ้อมสวิงจริงของผมเองนะฮะก็จะใช้แบบแบบด้านไปด้านข้าง lateral rotational extensional นะ นะครับลองดูนะครับท่านนักที่สนใจที่จะเรียนนะจริงๆแล้วผมผมมีคอร์สคอร์สแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นคอร์สที่สอน beginner ก็คือสอนเป็น step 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 ไปนะครับคอร์สแบบที่สองก็คือเหมาะสำหรับใครที่เล่นแล้วแล้วต้องการพัฒนาแต่ว่าไม่ได้พัฒนาแบบไม่มีจุดหมายนะ พัฒนาแบบมีจุดหมายคือเอาสกอร์เป็นตัวตั้ง แจ้งผมได้ครับว่าต้องการจะลดจากร้อยไปเก้าสิบจากเก้าสิบไปแปดสิบจากแปดสิบไปเจ็ดสิบอย่างไรก็ตามผมมีวิธีที่จะแนะนำท่านนักกอล์ฟได้ ลองดูครับ